จะเป็นยังไงเมื่อจู่ๆเครื่องบินตกแล้วต้องไปใช้ชีวิตอยู่บนเกาะร้าง สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์เอาชีวิตรอด เรื่อง KEEP BREATHING นำแสดงโดยมาริซาบารีลา เจฟวิลบูส ฟลอเรนเซียโลซาโน และออสตินสตอเวล สามารถรับชมความสนุกกันได้ที่ Netflix นะครับ episode ที่สี่ เมื่อลิฟสะดุ้งตื่นจากฝันก็เก็บข้าวของที่จำเป็นเพื่อออกเดินทางไปยังแสงที่เห็น แล้วก็ย้อนกลับไปคิดถึงอดีตที่วันนี้แดนนี่ไม่ได้มาหา เธอจึงไปแอบดูจนเขาเห็นเธอเลยอยากรู้ เธอมีงานอะไรจะให้เขาทำหรือเปล่าทำให้เธออึกอักก่อนจะยอมเอ่ยปากชวนเขาไปออกเดทด้านลิฟเธอขึ้นเขาเพื่อไปดูทิศทางที่จะไปอีกครั้ง แซมเลยออกมาบอกเธอที่น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สามถึงสี่ วัน แต่อาจจะมากกว่านั้นถ้าเธอหลง ซึ่งเธอก็คงหลงแน่ แต่เธอก็ไม่สนใจและยังคงตั้งเป้าจะไปที่นั่นให้ได้ หลังลิฟออกเดินทางมาได้พักใหญ่ เธอก็เจอรอยเท้าคน ทำให้เธอดีใจและรีบตามรอยเท้า กระทั่งไปเจอเชือกสีแดง เลยได้รู้จริงๆแล้ว นั่นเป็นรอยเท้าของเธอเอง และเธอก็กำลังเดินหลงเป็นวงกลมอยู่ ทำให้เธอโมโห แซมเลยออกมาปลอบที่หลงทางก็ยังดีกว่าตาย ขณะลิฟหยิบน้ำขึ้นมาดื่ม ก็ย้อนกลับไปคิดถึงอดีต ตอนที่เธอไปขอแม่ให้ช่วยพาเธอไปส่งที่โรงเรียนซึ่งวันนั้นแม่ก็อารมณ์ดีผิดปกติ ไม่รู้เป็นเพราะยาต้านโรคซึมเศร้าที่เธอแอบเห็นหรือเปล่า ดาลิฟ เธอกลับขึ้นมาบนเขาเพื่อดูทิศทางที่จะเดินอีกครั้ง แล้วก็ย้อนกลับไปคิดถึงแม่ ตอนที่ขับรถหน้าหวาดเสียวไปส่งเธอ เธอเลยเตือนให้แม่อย่าลืมมารับเธอด้วย แต่แม่ก็ไม่ได้ฟัง เพราะเอาแต่สนใจว่าเธอจะมาดูหนังกับแม่ตอนกี่โมง ขณะลิฟกำลังท้อ เพราะไม่รู้ว่าจะเดินไปทางนั้นถูกได้ยังไงก็คิดถึงตอนที่เรียนเนตรนารี โดยชั่วโมงนั้นครูได้สอนวิธีการทำเข็มทิศ เธอเลยลองทำตาม โดยใช้เข็มต่อเข้ากับโฟมอุดหูที่มี แล้วเอาไปลอยน้ำ แต่ก็ไม่สำเร็จ จนจำได้ว่าจะต้องทำให้เข็มกลายเป็นแม่เหล็กก่อน จึงไปค้นกระเป๋า แต่ก็ไม่เจออะไรที่พอจะใช้ได้เลยเมื่อลิฟหันไปมองหลุมศพแซม ก็จำได้ว่าสายนาฬิกาของเขาเป็นแม่เหล็ก จึงนำมาถูกับเข็ม จนทำเข็มทิศได้สำเร็จ ทำให้เธอดีใจเลยไปทำเครื่องหมายไว้ ที่เธอเคยอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาห้าวัน พร้อมย้อนกลับไปคิดถึงอดีต ที่เธอนั่งรอแม่จนมืดค่ำ แต่แม่ก็ไม่มารับ เธอเลยต้องหาทางกลับบ้านเอง ดาลิฟ เมื่อเดินตามเข็มไปได้พักใหญ่ ฝนก็ตกลงมา เธอเลยคิดถึงตอนที่เธอเดินกลับบ้าน ซึ่งตอนนั้นฝนก็ตกลงมาเช่นกันขณะลิฟพักเหนื่อยแล้วหยิบน้ำขึ้นมาดื่ม ก็ย้อนกลับไปคิดถึงอดีตอีกครั้ง ที่เธอนัดแดนนี่ไปเดท โดยตอนนั้นเธอไปก่อนเวลาเลยแอบสั่งเครื่องดื่มมาดื่มก่อน ดาลิฟเมื่อเดินไม่ไหวก็ค่อยๆทยอยทิ้งของในกระเป๋าแล้วก็คิดถึงกว่าแดนนี่จะมาเธอก็เมามากแล้วเพราะเขาดันมาตรงเวลาเป๊ะแล้วพอได้คุยกันเธอกับเขาก็เหมือนจะยิ่งมีความรู้สึกดีๆต่อกันมากขึ้นขณะลิฟกำลังจะหมดแรงเธอก็เอาโทรศัพท์ออกมาอัดเสียงว่าเธอกำลังหลงป่าจึงอาจติดต่อไม่ได้จนกว่าจะมีสัญญาณแต่ถ้าโทรติดก็ฝากบอกแดนนี่ให้อย่าไปยุ่งกับลิ้นชักขนมของเธอจากนั้นก็โทรไปหาแม่เพื่อบอกเธอเป็นลูกสาวของแม่และอยากรู้แม่หายไปไหนมาก่อนที่ภาพจะตัดไปในอดีตขณะลิฟกำลังนั่งตัวเปียกปอนอยู่ที่บ้านแม่ก็อารมณ์ดีกลับมาทำให้พ่อโมโหที่แม่ไม่ไปรับเธอแต่แม่ก็เถียงพร้อมบอกแม่ไม่ได้สวมบทบาทเป็นแค่แม่เท่านั้นแต่เป็นคนและเป็นนักวาดภาพด้วยทำให้พ่อโมโหจึงไม่อยากจะคุยกับแม่อีกปัจจุบันลิฟได้ฝากข้อความบอกแม่ว่าพ่อตายแล้วซึ่งเธอก็ไม่รู้แม่จะสนเรื่องนี้หรือเปล่าและเธอก็กำลังหลงป่าเพราะพยายามจะบินไปหาแม่แต่เครื่องดันตกซะก่อนที่สำคัญเธอก็กำลังท้องเลยอยากรู้แม่จะแนะนำอะไรนอกจากให้คิดถึงแต่ตัวเองจากนั้นก็บ่นแม่แต่พอคิดถึงความรู้สึกที่ตัวเองกำลังหลงทางก็อยากรู้ที่ตอนนั้นแม่ไปกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่หรือเปล่าทว่าก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญกับเธอแล้วเธอเลยตัดสายแล้วก็ทิ้งโทรศัพท์ไป หลังเดินไปได้อีกสักพักลิฟก็เจอเงินที่เธอทิ้งแซมเลยบ่นที่เข็มทิศของเธอน่าจะเสื่อมเธอเลยจะทำใหม่จนรู้เธอลืมนาฬิกาไว้ที่ทะเลสาบเลยจะกลับไปเอาแซมจึงเตือนที่เดินหน้าน่าจะดีกว่าพอไม่รู้จะกลับไปถูกหรือเปล่าแต่เธอก็ไม่เชื่อทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแซมเลยขู่ที่นั่นอาจจะเป็นหมีจากนั้นก็แซะเธอต่างๆนานาเธอที่โมโหพอรู้ตัวอยู่แล้วว่าทำชีวิตตัวเองพังเลยไล่ให้เขาออกไปจากหัวของเธอ เมื่อลิฟได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเริ่มใกล้เข้ามาด้วยความตกใจจึงรีบปีนขึ้นต้นไม้ทว่าก็เหยียบพลาดจนตกลงมาห้อยต่องแต่งทันใดนั้นเจ้าตัวที่ทำเสียงนั้นก็โผล่ออกมาซึ่งก็คือเจ้าแรคคูนนั่นเองทำให้เธอขำยกใหญ่แล้วพอกลับมานั่งพักก็คิดถึงอดีตตอนที่เธอเต้นรำกับแดนนี่อย่างมีความสุขจังหวะนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงเครื่องบินจึงรีบลุกขึ้นเพื่อเอากระจกมาสะท้อนแดดให้คนบนเครื่องบินเห็นเธอพร้อมกับวิ่งตามเครื่องบินไปทันใดนั้นดินก็ถล่มแล้วเธอก็ตกลงไปซึ่งก็ทำให้เธอเห็นภาพของตัวเองที่จู่ๆก็ปล่อยมือแดนนี่แล้วกำลังไปเคาะห้องเพื่อให้พ่อเปิดประตูให้โดยทันทีที่พ่อเห็นเธอเปียกปอนก็รีบเข้าไปสวมกอดส่วนปัจจุบันได้มีหินก้อนใหญ่หล่นลงไปทับเธอ episode ที่ห้าเมื่อลิฟฟื้นก็พบตัวเองตกลงไปอยู่ที่ก้นหลุมโดยมีหินหล่นลงมาทับแล้วก็มีเลือดออกที่หัวเธอรีบหาผ้าพันคอในกระเป๋ามาพันหัวไว้เพื่อห้ามเลือดให้กับตัวเองขณะลิฟกำลังสลึมสลือก็เห็นเหมือนแม่มานอนอยู่ข้างๆพร้อมกล่อมให้เธอมาอยู่กับแม่แต่เธอก็ต้องการออกไปจากที่นี่เลยย้อนกลับไปคิดถึงอดีตตอนที่เธอหิวจึงไปขอร้องแม่ให้ออกมาทำอาหารแต่แม่ก็ไม่สนใจแล้วก็เอาแต่นอนอยู่อย่างนั้น จากนั้นเธอก็เห็นเหมือนแดนนี่มาตามหาเธอเนื่องจากจะได้เวลาไต่สวนแล้วเธอเลยขอเวลาสักครู่เพราะกำลังมึนแล้วก็หิวด้วยเขาเลยล่วงหน้าไปก่อนแต่พอเธอไปเปิดลิ้นชักแล้วเห็นขนมถูกกินไปจนหมดก็โกรธเขาที่แอบมาขโมยกินจึงด่าเขาไม่หยุดและพอจะไปหาน้ำดื่มก็พบไม่มีน้ำสักหยดเธอเลยยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่เมื่อลิฟผละออกจากตู้น้ำทุกคนก็หายไปหมดเธอเลยออกตามหาจนเจอแม่แต่แม่ก็หนีเธอเธอเลยวิ่งตามแม่จนไปพบเพื่อนแล้วเพื่อนก็ส่งงานมาให้เธอพร้อมบอกอีกสิบห้านาทีเจอกัน ขณะลิฟกำลังงงๆเพราะงานเปียกปอนจนอ่านไม่ออกก็พบตัวเองในวัยเด็กมาหาแต่เธอก็จะไม่ได้แถมยังคิดว่าเป็นลูกของคนในที่ทำงานอีกเลยบ่นยกใหญ่จากนั้นก็เดินไปตามหาแม่ต่อจนพบแม่มานั่งอยู่กับเธอที่ก้นหลุมด้านลิฟเธอพยายามขอร้องให้แม่มาช่วยแต่แม่ก็มัวนั่งมองเธอเธอเลยต้องช่วยตัวเองโดยเอาหินก้อนเล็กๆมาค่อยๆกระเทาะหินก้อนใหญ่ที่ทับเธอออกแม่เลยแกวะที่ทำให้ตายเธอก็ไม่มีวันจะหลุดออกมาได้ส่วนเธอก็เห็นเหมือนตัวเองในวัยเด็กเดินไปบอกพ่อว่าเธอหิวแต่พ่อก็มัวเศร้าอยู่กับการที่แม่จากไปแล้วก็หันมาปลอบที่เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเธอโดยไม่ฟังเลยว่าเธอหิวน้ำมากดังนั้นเธอเลยต้องไปหาน้ำดื่มเองแต่ก็ไม่พบเจอแค่เพียงสีของแม่จึงเทมากินซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ในความเป็นจริงเธอกำลังพยายามกระเทาะหินจนหินก้อนใหญ่นั้นค่อยๆแตกออกทีละนิดทีละนิดหลังลิฟกระเทาะหินและเห็นภาพหลอนผสมปนเปไปกับอดีตในที่สุดเธอก็หยุดกระเทาะเพราะทำต่อไปไม่ไหวแม่ที่เกิดจากภาพหลอนจึงบอกเธอว่าเธอมักจะกดดันตัวเองทุกเรื่องทั้งที่คำตอบก็อยู่ตรงหน้านั่นก็คือยาของแซมที่ยังเหลืออยู่เพราะถ้าเธอกินยานั่นเธอก็จะตายได้อย่างสบายแต่เธอก็ปฏิเสธพร้อมย้อนกลับไปคิดถึงพ่อที่ตอนนั้นเธอทำตัวแย่ไม่ยอมกินข้าวและบอกให้พ่อไปตายซะทำให้พ่อเสียใจแต่ก็จะไม่ยอมตายหรือไปไหนทั้งนั้นดาลิฟเธอกลับมากระเทาะหินอีกครั้งแล้วพอถูกแม่ถามว่ารู้ไหมทำไมบนท้องฟ้าถึงมีดาวเธอก็ย้อนกลับไปคิดถึงแม่ตอนที่แม่เอาดาวเรืองแสงมาติดให้ที่เพดานพร้อมบอกเธอที่บนฟ้าต้องมีดาวก็เพื่อให้เราหาทางกลับบ้านได้ดังนั้นพอเธอคิดถึงคำพูดนั้นและรู้ตัวที่ทำไม่ดีกับพ่อก็เข้าไปขอโทษซึ่งพ่อก็ไม่ได้โกรธแถมยังให้สัญญาจะไม่ตายหรือหนีเธอไปไหนทั้งนั้นจากนั้นเธอก็คิดถึงหมอตอนที่มาบอกเธอว่าน่าจะปล่อยให้พ่อไปสบายได้แล้วแต่เธอก็ไม่ยอมพร้อมกับด่าหมอยกใหญ่ แล้วภาพก็ตัดมาที่ลิฟต์ย้อนกลับไปคิดถึงอดีตแบบสเปซสปะจนรู้เธอออกไปเที่ยวที่งานดนตรีกับแดนนี่แล้วหลังจากนั้นก็มีอะไรอะไรกันอีกซึ่งพอรุ่งเช้าเธอก็ไม่เห็นเขาอยู่ที่เตียงเลยคิดว่าเขากลับไปแล้วจนมาพบเขากำลังอยู่ทำอาหารเช้าให้เธอทำให้เธอรู้สึกดีแต่ก็ไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์เพราะมีปมเรื่องที่ถูกแม่ทิ้งเลยขอให้เขาอย่าทำแบบนี้อีกแต่เขาก็ชอบเธอแล้วก็รู้ว่าเธอเองก็ชอบเขา เลยไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอกำลังทำจนรู้เธอไม่กล้าเริ่มเพราะกลัวการจบเขาจึงกล่อมที่เธอกับเขาสามารถมีความสุขด้วยกันได้แต่เธอก็ปฏิเสธพร้อมบอกว่าเธอต้องไปแล้วโดยทันทีที่เธอพูดจบเธอในตอนนี้ก็กระเทาะหินจนแตกแล้วค่อยๆเอาตัวแทรกออกมาจากหินที่ทับอยู่ได้สำเร็จขณะลิฟพยายามหาทางปีนกลับขึ้นไปด้านบนภาพหลอนแบบไม่ปฏิปต่อก็โผล่เข้ามาในหัวของเธออีกทั้งตอนที่เธอไล่แดนนี่ตอนที่ไปขึ้นศาลแล้วศาลบอกให้เธอเลิกพยายามและตอนเธอในวัยเด็กมาจับมือเพื่อบอกให้เธอพอได้แล้วทันใดนั้นเธอก็รู้สึกเหมือนแม่เอายามาใส่มือพร้อมกล่อมให้เธอปล่อยวางจนเธอคิดได้ว่าที่แม่ไปก็เพราะแม่เลิกที่จะพยายามและยอมแพ้แล้วที่เธอเป็นแบบนี้ก็เพราะเธอไม่ยอมให้ใครเข้ามาในชีวิตซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากแม่ด้วยดังนั้นเธอจึงไม่ต้องการเห็นแม่แล้วจากนั้นก็ไล่แม่เนื่องจากเธอจะไม่มีวันยอมแพ้โดยทันทีที่พูดจบเธอก็ปาขวดใส่ยาทิ้งจนได้เห็นว่ามีทางออกอีกทางเธอเลยรีบมุดหนีไปทำให้แม่โกรธมากหลังลิฟต์ออกมาจากหลุมก็พบตรงนั้นเป็นหน้าผาเธอเลยพยายามจะปีนขึ้นไปด้านบนแต่หินที่ยืนก็เกิดถล่มจนเธอพลาดตกลงไป Episode ที่หกด้านลิฟเธอล่วงตกลงมากระแทกกิ่งไม้ทีละชั้นทีละชั้นจนกระทั่งถึงพื้นแล้วก็สลบไป ซึ่งพอเธอฟื้นก็พบตัวเองยังไม่แท้งแต่ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าทว่าก็ได้ลืมสัมภาระเอาไว้ที่หลุมจึงร้องไห้อย่างเป็นบ้าเป็นหลังออกมาขณะลิฟกำลังสิ้นหวังเธอก็ย้อนกลับไปคิดถึงพ่อตอนที่ไปนอนกับพ่อแล้วพ่อมาปลุกเธอให้รีบลุกขึ้นมาเธอเลยพยายามมองหาตัวช่วยจนเจอกิ่งไม้ที่พอจะรับน้ำหนักเธอไหวแล้วก็เอามาพยุงจนเธอลุกขึ้นมายืนได้สำเร็จด้านลิฟเธอพยายามมองพระอาทิตย์เพื่อใช้หาทิศแล้วก็ออกเดินแม้จะยากเหมือนกับการบ้านที่เธอเคยทำแต่พอคิดถึงคำสอนของพ่อเธอก็ค่อยๆก้าวเดินออกไปทีละก้าวทีละก้าวหลังลิฟออกเดินไปในป่าเธอก็คิดถึงพ่อทั้งตอนที่พ่อสอนเธอพับที่นอนแปรงฟันแต่งตัวรวมถึงช่วยกันทำอาหารแล้วพอวันหนึ่งเธอก็แอบไปวาดรูปตอนแรกที่รู้พ่อมาเห็นก็คิดว่าพ่อจะโกรธแต่พ่อกลับช่วยเธอเลือกสีและให้ลองทาจนภาพออกมาดูดีขึ้นจากนั้นก็คิดถึงตอนที่เธอไปล้างเลือดในอ่างแล้วพอออกมาเห็นสภาพพ่อก็เครียดดังนั้นต่อมาเธอเลยตัดสินใจขึ้นไปนอนกับพ่อบนเตียงด้านลิฟเธอรู้สึกเหมือนแดนนี่มาปลุกและพอออกเดินแดนนี่ก็มาอยู่เป็นเพื่อนพร้อมชวนคุยว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมบอกเขาเรื่องที่เธอท้องซึ่งก็เป็นเพราะเธอคิดว่าไม่มีประโยชน์เขาเลยยุให้เธอลองบอกเพราะบางทีมันอาจจะต่างกับที่เธอคิดแล้วเขาก็ควรจะได้รู้ด้วยระหว่างทางแดนนี่ก็ชวนเธอคุยเรื่องลูกเพราะมั่นใจว่าเธอจะเป็นแม่ที่ดีได้เนื่องจากรู้จักเธอมาเกือบปีเลยรู้นิสัยของเธอที่ถ้าทำอะไรจะต้องทำให้ดีที่สุดอีกอย่างเธอก็ควรจะระบายอะไรที่อัดอั้นออกมาให้เขาได้ฟังบ้างเพราะเขาจะรับฟังเธอแน่ซึ่งเธอก็รู้แล้วก็ร้องไห้ออกมาก่อนที่เขาจะค่อยๆหายไป ด้านลิฟเมื่อเห็นฝนตกก่อนนึกถึงตัวเองเข้าไปต่อว่าพ่อที่ทำไมถึงต้องซ่อนจดหมายของแม่และโกหกเธอพ่อเลยอธิบายให้ฟังที่แม่ก็รู้พวกเราอยู่ไหนดังนั้นถ้าแม่อยากมาหาก็มาได้แล้วที่แม่เขียนมาก็ไม่ใช่เพื่อเธอแต่เพื่อตัวแม่เองและเธอก็ให้ทุกอย่างกับแม่มามากพอแล้วทำให้เธอโกรธที่พ่อมาตัดสินใจแทนเธอเนื่องจากการถูกทิ้งก็ถูกลืมมันรู้สึกต่างกัน เมื่อลิฟดื่มน้ำฝนจนอิ่มก็พลอยหลับไปและพอตื่นขึ้นมาก็ค่อยๆออกเดินไปทีละก้าวทีละก้าวพร้อมเก็บเบอร์รี่ป่ากินไปตามทางแล้วก็ย้อนกลับไปคิดถึงตอนที่เธอเห็นพ่อไม่ไหวแต่ก็ยังพยายามจะมีชีวิตอยู่เพื่อเธอดังนั้นเธอจึงไปบอกพ่อให้พ่อไปได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงเธอสุดท้ายพ่อเลยยอมจากไปทำให้เธอเสียใจมากขณะลิฟกำลังเดินอยู่ในป่าก็ได้ยินเหมือนเสียงรถวิ่งเธอที่ดีใจเลยรีบเดินไปตามเสียงนั้นจนพบนั้นไม่ใช่เสียงรถแต่เป็นธารน้ำทำให้เธอท้อจังหวะนั้นเองพ่อก็ปรากฏตัวออกมาคุยกับเธอเรื่องแม่เธอเลยอยากรู้เธอเหมือนแม่ไหมซึ่งพ่อก็บอกเหมือนเฉพาะหน้าตาส่วนนิสัยนั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิงอีกอย่างถ้าเธอเหมือนแม่แล้วยังไงเพราะเธอก็มีส่วนที่เหมือนพ่อและบางส่วนก็เป็นตัวของตัวเองเธอที่ได้ยินอย่างนั้นเลยถามพ่อว่าเธอจะเป็นแม่ที่ดีได้หรือเปล่าพ่อเลยบอกเธอที่จากประสบการณ์เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะเตรียมตัวกันได้แต่เป็นสิ่งที่เกิดซึ่งเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปแล้วคอยดูว่ามันจะพาเราไปไหนเท่านั้นจากนั้นก็กล่าวลาพร้อมมอบโปสการ์ดของแม่ให้เธอทำให้เธอร้องไห้ออกมาก่อนจะตัดสินใจปล่อยตัวเองลอยไปตามน้ำเพื่อให้เดินทางได้เร็วขึ้นหลังลิฟต์ถูกพัดไปตามกระแสน้ำได้พักใหญ่ไม้ที่เธอใช้เกาะอยู่ก็ปลิวออกไปเธอจึงไม่เหลืออะไรอีกแล้วก็คิดถึงตอนที่ตัวเองคลอดลูกและมีแดนนี่มาดูแลอยู่ข้างๆซึ่งขณะที่เธอพยายามจะเบ่งลูกออกแดนนี่จึงมากุมมือเธอไว้พร้อมๆกับที่เธอลอยไปตามน้ำจนมีคนตกปลามาเห็นเธอจึงช่วยกันอุ้มเธอขึ้นมาแล้วก็ทำ ซี พี อาร์ ให้โดยทันทีที่เธอคลอดลูกได้สำเร็จและกำลังมีความสุขกับครอบครัวที่เธอสร้างขึ้นเธอก็สำลักน้ำพร้อมๆกับลืมตาตื่นขึ้นมาสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของลิฟที่ปิดกั้นตัวเองเนื่องจากแม่ทิ้งเธอไปตั้งแต่ยังเด็กแต่พอได้มาเจอเหตุการณ์เครื่องบินตกทำให้เธอคิดได้ดังนั้นพอเธอรอดชีวิตเธอเลยคิดจะเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมกับลูกในท้องของเธอก็จบไปแล้วนะครับกับซีรีส์ Keep Breathing หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสอง คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ